สวัสดีสบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้ามาสวน1 ไร่กับ1 งาน คือว่าสวนของแม่น้องไอติมเนี่ยค่ะสวนเล็กๆเนาะหลังจากที่เราไม่ได้เข้ามาประมาณเกือบเป็นเดือนแล้วทุกคน เพราะว่าหญ้าเยอะมาก เนี่ยวันนี้เราจะพาเข้ามาดูใบทุเรียนนะคะ ไม่ลง วันนี้แม่น้องไอติมพาเพื่อนๆเข้ามาดูแปลง1 ไร่กับ1 งานนะคะ ทุกคน งวดนี้ทุเรียนเราใบสวยมากกำลังแตกอ่อนทุกคน แล้วก็ข้างล่างก็หญ้าก็สวยเหมือนกันค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ใบนี้ค่ะได้ใบนี้โอ้โหอย่างเขียวสวยงามมากเลยค่ะ ก็เพิ่งเห็นประทับใจหน่อยค่ะ ไม่ได้พาเข้าไปนะคะพอดีเขาพ่นยาฆ่าหญ้าอยู่ค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้โอกาสเข้ามาทุกคน กำลังแตกอ่อนของงวดนี้ทุกคน นี่ แตกอ่อนเยอะเลย แต่ข้างล่างเขาก็กำลังพ่นยาฆ่าหญ้านะทุกคน เนี่ย เข้ามาดู พาเพื่อนๆเข้ามาดูหลังจากที่เราไม่ได้ค่อยได้ใบทุเรียนมาสองรุ่นแล้วอะ รุ่นนี้น่าจะได้ทุกคน นี่ค่ะ ใบเขาออกมานี่ไหมใบเนี่ยเขียว เนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย ก็จากนั้นพอเราพ่นยาฆ่าหญ้าเสร็จแล้วเราก็จะมาเติมปุ๋ยข้างล่างค่ะนะทุกคน แล้วก็เขาฆ่าไม่ได้นะช่วงแบบนี้เรายังไม่วางใจได้นะเราต้องมาพ่นยา ป้องกันแมลงไว้ด้วยนะทุกคนเนี่ย เพราะว่าฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกแบบนี้เนาะ แมลงเขาก็จะเข้ามานี่แล้วก็พาพี่น้องเข้ามาดูนิดหน่อยนะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะก็เรามาให้พาเข้ามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆค่ะ สวน1 ไร่กับ1 งานนะคะที่เราปลูกไว้130 ต้น นะคะก็จะมี ปีนี้ก็เป็นปีที่3ค่ะ3 กว่าละ3 กับ 4 เดือนประมาณนี้คนเนาะ ก็ปีนี้รอรุ่นด้วยกันนะทุกคนรอรุ่นด้วยกันว่าเราจะเอาลูกไว้ เราจะได้ประมาณเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่ มารุ่นด้วยกันนะสวนนี้ค่ะทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับ นี่สบายดี